สวัสดีนะครับ ชื่อเกมกฤตพศ พันเลิศนรากุลนะครับ อายุ 35 ปีนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้าร่วม audition ในโครงการนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่อยากจะมา audition ร่วมในโครงการนี้ก็เพราะอยากจะเป็นศิลปิน แล้วก็อยากจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลง เมื่อสมัย ตอนม.ปลายเคยมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องนักดนตรีนะครับ ก็เลยเข้าร่วมสมัครในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ ให้โอกาสกับผู้ชายคนนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้ อาจจะมีอะไรที่ ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ก็พร้อมสู้แล้วก็พร้อมพัฒนาไปตัวเองไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากคือการได้ ร้องเพลงให้ทุกๆคนได้ฟังกัน แม้ว่าตัวเองจะเสียงเป็นยังไงก็ตาม แต่การได้ร้องออกไปแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็ดีใจเป็นอย่างมากแล้ว แล้วก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่ให้โอกาส ยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ